ดูดวงชาวราศีเมถุน ผีกลัวคนกลัว ดวงดุเกิน สิงห์ใหญ่ ครับผมราศีเมถุนมีอำนาจของสิงห์ มีอำนาจบารมียิ่งใหญ่ มีบารมีอันเกรียงไกร ครับยิ่งใหญ่เกรียงไกรอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านตกอะไร ตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอลามเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ผีกลัวคนกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาได้รับทรัพย์หนึ่งถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่บังเกิดด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเตรียมตัวเฮลั่นบ้านรวยรวยรวย ครับผมมีการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขถึงแม้ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจ ครับเปี้ยง ก็เอาตัวรอดได้อย่างง่ายดาย ครับสิงโตก็คือสิงครับ สิงก็คือสิง ไม่มีสิ่งใดสู้ได้สัตว์แห่งเทพเจ้าก็คือสิง ผีก็ต้องเพ่นคนก็ต้องเพ่น ครับผมด้วยราศีเมถุนด้วยอำนาจที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินใครอย่าคิดลองดี ทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนต้องทำยังไง เป็นให้ครับ ครับมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นผู้ใหญ่พอตัว ครับผมรู้ว่าดวงท่านใหญ่ ครับท่านก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ตามไปด้วยครับผมท่านให้อย่างเดียวเลย ครับลูกหลานเหลนหลงปู่ย่าตายายให้ไปเลยโดยไม่หวังผลตอบแทนให้เงินให้ทองให้อำนาจให้บารมีวาสนา ครับผม ให้ไม่หวังผลตอบแทนแต่ว่า ก็ต้องให้ให้ถูกคนนะครับผมการมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองมาสู่ตัวท่าน ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรวยรวยรวย นะผมพระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดความสับสนงงงวยจะไม่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านในหัวมีเมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินทำอะไรท่านไม่ได้ อย่าคิดหาทำ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาสนใจ ไม่ต้องมาข้องเกี่ยว ขออยู่คนเดียว ดุดังสิงห์ใหญ่ นะผมชะตาชีวิตได้พบปะพูดคุยเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหน้าหลายตา ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา อึดอัดกับปัญหาต่างๆได้ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้รับโอกาสทองถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ได้บรรเลงเพลงรักได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจัดแจงตามแบบแผนประเพณีกล้าได้กล้าเสียอัศวินถือดาบ ประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนานะครับอัศวินถือดาบ ตั้งใจมั่น นะครับตั้งใจมั่นเขาเรียกว่าเป็นคนไม่เคยกลัวใคร ก็เข้ามาสิครับนะครับแต่ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะต้องรู้หลบรู้หลีก นะครับไม่รู้แล้วแหละว่าท่านดวงใหญ่ดวงดุ แต่ท่านก็ต้องรู้ ครับ หลบหลีกให้เป็นเรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องของท่าน ก็ไม่จำเป็นจะต้องยุ่ง นะครับผมการมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแก้ไขแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงหนี้สินก็มีพอตัวก็มีเรื่องของเราอยู่แล้ว เราก็ต้องไปแก้เรื่องของเราก่อนแต่เรื่องคนอื่นช่วยได้ก็ต้องคอยช่วย ช่วยนิดๆหน่อยๆแก้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จพระราชานั่งบัลลังก์ ถือเหรียญหรือเงินทองนะครับ King of Pentacles บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกรวยเดี๋ยวนี้ เอ็งจงรวย เอ็งอย่ามาดื้อ เอ็งมันลูกดื้อ เอ็งรวยเดี๋ยวนี้เลยข้าสั่งให้เอ็งรวย นะไม่ใช่หมอซันสั่งนะ เปรียบเหมือนไพ่บอกว่าเทวดาสั่งให้รวย ไม่ใช่หมอสั่งได้นะไม่ใช่ขนาดนั้นไม่เก่งขนาดนั้น นะผมแต่ว่า เทวดาในไพ่บอกว่าให้ท่านรวย รวยเดี๋ยวนี้บังเดี๋ยวนี้รวยรวยรวย ครับรวยเลยรวย ครับผมไม่มีนะจนจนจนไปจนคนเดียวไม่เอาด้วยหรอกเอากลัวความจนกลัวความยากลำบาก มันไม่ชอบนะครับความรักมันอยู่ด้วยนะมันก็ต้องมีความสุข นะครับผมไม่ใช่กัดก้อนเกลือกินไง ครับผมไม่ขยันเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยไม่ขยันอดตาย นะครับผมมีอย่างเดียวก็ทำงานไงครับผมเพราะฉะนั้นดวงอย่างเงี้ยโอ้โหมีแต่คนเป็นเจ้าคนนายคน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงเจ้าคนนายคนแล้วไม่รวยนี่แปลกกว่าชาวบ้านแล้วนะถ้าท่านบอกว่าข้าพเจ้าเกิดราศีเมถุนแต่โคตรแสนจน อะไรอ่ะ ดวงท่านนี่นะโคตรเป็นสิงห์เลยดวงท่านใหญ่มากอ่ะ ผียังต้องกลัวคนยังต้องกลัว นะครับ แล้วบอกว่าลำบากแสนลำบากพาทุกคนไปลำบากท่านหยุดเลยครับ ท่านตั้งสติให้มั่น เอาทุกอย่างมารวบรวมแล้วมาเทียบเคียงกันดู ว่าจัดแจงยังไง ในเมื่อดวงใหญ่มันก็ต้องปรับให้เป็นนะแล้วท่านอย่าคิดว่าเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านเขาจะไม่มีคนที่คอยช่วยเหลืออยู่เคียงกายนะเขาก็ต้องคอยคิดนะไม่คิดชีวิตเขาก็เปลี่ยนพังเหมือนกันนะ ท่านจะมาเปรียบว่าฉันดวงใหญ่ แต่ว่าทำไมฉันถึงไม่รวย ถ้าท่านเจอปัญหาท่านต้องนั่งคิด นะครับนั่งคิดนั่งปรับปรุงนั่งแก้ไข นะขนาดเศรษฐีระดับหนึ่งของโลกยังต้องมีคนมาคอยช่วยเหลือเลย คอยคิดให้เลยไม่งั้นมันใครจะเป็นสมอง คิดได้ทุกอย่างนะครับคิดทุกอย่างก็เป็นบ้าไปแล้วละ นะครับเส้นเลือดแตกตายแล้วละ นะผมท่านค่อยๆเอามารวบรวมแล้วค่อยๆคิด ถ้าคิดไม่ได้ก็อย่าเสี่ยงเสี่ยงให้น้อยที่สุด มันเหนื่อยนะผมชาวราศีเมถุนดวงใหญ่นะผมแต่ถามว่ามันพวกมันลุมถึงไหมมันลุมนะบอกไว้ก่อนนะ ต่อให้ท่านเก่งแค่ไหนมันพลาดได้ แต่ทีนี้ท่านอย่าพลาดสิท่านอุดรอยรั่วดิเอาดินน้ำมันนะอุดเข้าไว้ ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่ง The Lover ความรักธุรกิจการงานการเงินมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จอุดรอยรั่วให้หมด อย่าให้พลาด นะครับผมแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเป็นเศรษฐีเงินล้าน การปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเกิดความแช่มชื่น แล้วปกปิดซ่อนเร้นนะครับผมปกปิดเรื่องใหญ่ อย่าพูดเยอะ นะครับผมพูดเยอะอะไรอย่าเลขหลุด เลขหลุดเลขลอยเกิดขึ้นนะครับชาวราศีเมถุนปิดกันอย่าไปสนใจ นะครับเคยเห็นไหมนะครับป้าข้างบ้าน ครับพี่ข้างบ้าน ถูก9 งวดติดครับท่านถามว่าพี่ ทำไมถูก9 งวดติดอ่ะ ไม่บอกเว้ย ไม่ใช่เขาไม่อยากบอกนะเขาอยากบอกแต่ใจจะสั่นมือมัน อยากจะบอกมันคันปากใครๆก็อยากบอกนะแต่บอกไม่ได้บอกแล้วเลขหลุดเลขลอยดวงชะตามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมมันบอกไม่ได้บอกแล้วจะไม่ถูกอ่ะ มันก็ต้องแกล้งทำไมไม่บอกทำไมบอกว่าเขาไม่ยอมบอกเราเขารู้แอบรวยคนเดียวไม่ใช่เขาบอกคุณเมื่อไหร่เขาก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับท่าน แล้วเขาก็ไม่ถูกไปด้วยทีนี้ก็เหมือนกับท่านนะทีนี้พูดเยอะไม่ได้ ของพวกนี้มันต้องปิดเป็นความลับ กฎสวรรค์มีครับผมปกปิดซ่อนเร้นถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ทิปหมอซันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มกดสมาชิกกันนะครับสวัสดีครับเพื่อดูคลิปใหม่ๆครับดูคลิปของสมาชิกนะครับผมสวัสดีครับ